สวัสดีค่ะ K&B Channel ช่องนี้ข่าวจริง จากเหตุการณ์จริง และจากใจจริง ทำข่าวเพราะรักความเป็นธรรมค่ะ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
นี่เดี๋ยวก็จะดูนะครับ นะเรามาดูกันว่ามีข่าวใหญ่ไทยแลนด์อะไร ความจริงก็จะใกล้ปรากฏขึ้นเรื่อยๆนะ สำหรับ ใครบางคนที่ ขณะนี้เครื่องจับเท็จเนี่ยนะครับ เสร็จสิ้นแล้วนะวันนี้อย่ากระพริบตานะครับวันนี้ก็มีเรื่องใหญ่แน่นอนนะ สำหรับสิ่งที่พี่น้องประชาชนคนในทั้งประเทศรอคอย นะครับ ตรงนี้จะมีเรื่องใหญ่ที่คนไทยทั้งประเทศรอคอย นะครับ เดี๋ยวก็จะรู้นะครับว่าเป็นเรื่องอะไรที่คนไทยทั้งประเทศรอคอย นะครับ แต่รับรองว่าเป็นข่าวดี นะรับรองว่าเป็นข่าวดีที่ พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ รอคอยมานะครับ รอคอยมานาน นะ ก็ทุกคนก็รออดใจรอนิดนึง นะครับ วันนี้มีกิจกรรมแน่นอนนะ เช้านี้ก็มาช่วย ที่ ชลบุรีก่อน ตอบไม่ได้ว่ากี่โมงรู้ข่าวดีแต่รับรองว่ามีข่าวใหญ่ไทยแลนด์แน่นอน นะ บอกไม่ได้เดี๋ยวถึงเวลานักข่าวก็รายงาน ไลฟ์สดกันทั้งประเทศอยู่แล้วครับ คงเป็นข่าวด่วนนะครับ ผมเชื่อว่าวันนี้จะเป็นข่าวด่วนของนักข่าวทุกช่องนะครับ ซึ่งเป็นข่าวใหญ่ไทยแลนด์อยู่แล้ว นะ ก็เรียนพี่น้องประชาชนคนในประเทศอดใจรอนิดเดียว นี่เพิ่ง8 โมงเอง นะ ภารกิจยังไม่เสร็จสิ้น นะครับ เหนื่อยเพื่อพวกเราเนี่ยเหนื่อยเพื่อประชาชนเหนื่อยเพื่อความถูกต้องก็ฝากพี่น้องประชาชนดูเพจของ น้องแม่ชมพู่นิดนึงนะครับ เขาขายผ้านะครับ ถ้ามีโอกาสก็ช่วยอุดหนุนคนละชิ้น2 ชิ้นนะครับ อันนี้เป็นเงินที่ เขาได้มาจากการค้าขาย ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงของเขา เดือนเดือนเขาก็มีรายจ่ายก็ช่วยกันอุดหนุนหน่อยนะครับสำหรับ ผ้าสวยๆของ คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่นะครับ นะคนไทยก็รักกันก็ช่วยกันหน่อยแฟนเพจชมพู่แม่กันก็ ช่วยกันอุดหนุนนะครับเพจ ติดต่อเพจของแม่น้องชมพู่นะที่เกี่ยว ขายผ้าขายอะไรนะครับก็ช่วยเขาหน่อย นะเขาก็ลำบาก ไม่มีมูลนิธิไม่มีใครมาบริจาคไม่มี ใครมาช่วยเหลืออะไรนะ ก็ลองช่วยคนที่เป็นเหยื่ออาชญากรรมดูบ้างนะครับ
พอจบคลิป ก็มี FC แสดงความคิดเห็นดังนี้นะคะ อุดหนุนไผบ่ได้ดอก เขามีทั้งบ้านทั้งรถ ทั้งวัว เรานี่ไม่มีอะไรเลย ลองมองคนที่เขาไม่มีจริงๆเหอะ ครอบครัวแม่ไม่ใช่คนยากจนนะ คนต่อมาบอกว่า ไหนเคยไลฟ์สดว่าแม่น้องไปซื้อที่ 24 ไร่ มาวันนี้บอกแม่น้องลำบาก ก้านมะยมอยู่ไหน สงสัยนะสงสัย คนต่อมาบอกว่า คุณอัดเก่งจัง ทำไมไม่เป็นผู้พิพากษาเลย รู้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องตัวเองจ้า คนต่อมาบอกว่า ไม่ว่าให้ใครนะ รอรอกรรม ยังไงก็หนีไม่พ้นหรอก ทุกอย่างรู้หน้าไม่รู้ใจ คนต่อมาบอกว่า ข่าวตำรวจทำกันมาเป็นปีๆ คุณอัด มาทำแป๊บเดียว แย่งซีนตำรวจเฉย ฮ่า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  ตกลงคนเก่งของคดีน้องชมพู่ไม่ใช่ตำรวจ แต่เป็นชมรมช่วยเหลืออาชญากรรม และคุณอัจฉริยะ จ้า คนต่อมาบอกว่า คุณธนะสร้างกระแสอีกแล้ว คนต่อมาบอกว่า รู้ดีจัง รู้ดีกว่าตำรวจ ถ้าไม่จริงจะโดนถอนงอก อ้อ ไม่มีงอกให้ถอน เพราะไม่มีผม ฮ่าฮ่าฮ่า ไอเฮียนี่รู้ดีกว่าตำรวจอีก อย่างนี้ต้องเรียกตำรวจสอบ เรื่องข่าวรั่วให้คนเฮียเฮีย อย่างนี้ออกมาคุยโว คนต่อมาบอกว่า อัดก็ช่วยไปเองสิ เก่งอยู่แล้วเนาะอิอิอิ คนต่อมาบอกว่า อย่ากระพริบตาพะนา ตาค่อยสิข้างเน้อ ใครอยากคั่วพริกเน้อวันนี้สิแสบตา หยอกหยอกหยอก คนต่อมาบอกว่า เกาะกระแสเขาไปทั่ว ใครเป็นข่าวต้องรีบเข้าไปแสดงตัว ทะแนะ ทะแนะ คนต่อมาบอกว่า เห็นหน้ามันแล้วอยากเอาไม้ หน้าสามฟาดยอดหน้าสักที รู้ดีชิบหาย คนต่อมาบอกว่า ดีนะที่ผมไม่ได้อยู่ที่ไทย ไม่ต้องรอ หมดราคาตั้งแต่บอกว่าจับคนร้ายไม่ได้หรอก อัจฉริยะ ไม่ได้เป็น FC ฝ่ายไหน จากไต้หวันครับ คนต่อมาบอกว่า ผมท้าเลยว่าวันนี้เงียบอีกตามเคย ถ้าข่าวไม่ออกอย่างที่พูดมา จะเอาหน้าไปไว้ไหนล่ะครับ ส่วนใครมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปกันมานะคะ และก่อนจะจบคลิปช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ